อ้าว พี่บอลแลกกับมินได้ปะ
ครับ 1 2 3 4 5 6 7
พี่บอลไป
1 2 3 4 5 6 7 8
8 9 10 1 2 3 4 5 6 7
3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8
มีรวยแล้วรวยเลยค่ะคุย
โอเคกิจไปนั่งแทนที่เบอร์2 แล้วเดี๋ยวลงไปค่อย
ใช่ใช่ใช่ไม่ถ้าดีเทคไม่เอา
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่ FM 98.5 105 Radio ไม่ใช่ละ
ไม่ได้ รามคำแหง
ตอนนี้เราอยู่รามคำแหงนะครับ
ครับ
เรากำลังจะไปมอบรางวัลที่1ให้ลูกค้า
ครับ
5 ใบ
สตอรี่คนนี้ น่าสนใจมาก
ครับ
ถูก5ใบและซื้อเพียง5ใบ
ถูกต้องถูก5ใบซื้อ5ใบซื้อครั้งแรก
แล้วซื้อโดยมีคนนำพาโชคมาให้ด้วยนี่
ใช่ ไม่เคยซื้อกับเรา แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงหาข้อมูลก่อน
<laughs> คือเขาฝัน พอเขาฝันเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วตอนนั้นน่ะไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนละเพราะว่าซื้อเมื่ออะไรนะซื้อวันนี้
ซื้อวันนี้
โหลดเมื่อคืน
โหลดเมื่อคืนแล้วซื้อวันนี้
ใช่
ฝันเมื่อคืน
อ่าฮะ
ฝันว่ามี คนมากระซิบบอกเลข6ตัว
แล้ว6ตัวเป๊ะๆเลยนะ
แล้วไปหาซื้อเลขที่อื่นไม่ได้ มันมีสตอรี่ว่าไปหาซื้อที่อื่นไม่ได้เพราะว่าการจะหาเลข6ตัวมันเป็นไปไม่ได้นอกจากเรา
ไม่มีทาง
ก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่าลองโหลดนกพลัสสิ
อืม
แล้วปกติซื้อ2ใบ
อือฮึ
ก็ มันมีแต่5ใบ
ใช่
ก็เลยซื้อ5ใบ ก็เลยถูก30ล้าน
340แล้วก็563
340563
ครับผม
นี่ซันก่อนหน่อย5ใบนี้ ใส่มาหน่อย
อ่ะโอเคตรงนั้นดีกว่าไฟมันลงพอดี
นี่ 5ใบนี้
ฮะ
ที่คุณกิ๊ฟซื้อเมื่อคืนเมื่อเช้า
ซื้อเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้าเลย
เลยนี่5ใบนี้เลยนะครับ ฝันเมื่อคืน ซื้อก่อนหน้านี้ก็ไม่ถูก
ไม่มีทาง
เพิ่งฝัน
เออ
เลขมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ340อ๋อ เป็นเลขชุด5ใบที่เราเพิ่งเอาเข้าเมื่อเช้า
ฮะ
เพราะว่าของเราอ่ะจะไม่ใช่เอาหวยเข้าทีเดียวหมด
อือฮึ
เราจะเอาหวยเข้าตลอดทั้งงวด
ฮะ
เพราะว่าเรากลัวว่าลูกค้าที่เพิ่งมีเงินหรือเพิ่งมีเลขจะไม่ได้ซื้อ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเข้าครั้งเดียวหมดเลยอ่ะ
ครับ
เลขสวยๆจะโดนคนอื่นกวาดไปหมด
อืม
เราก็เลยจะเก็บเลขไว้ทั้งงวด
ครับ
นี่แหละเลขสวยมันเลยอยู่
อา
มัน เลยถึงมือคุณกิ๊ฟ
เออแล้วก็ทางทีมงานเราก็วางแผนให้อย่างดีแล้วนะครับในทุกๆวันเวลาการเอาเข้าแบ่งเวลาเนี่ยมันมีความหมาย
ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าเอาเข้าไปตู้มเดียวหมดปุ๊บ เลขดังมาวันแรกไปหมดเลย
ใช่ทุกวันเนี่ย
อืม
เราจะแบ่งแผนไว้เลยเข้าแน่ๆเลยคือเที่ยง
อือฮึ
7 นาที
ครับ
กำลังจะไปกินข้าวนั่งเลือกซะ
จ้ะ อา
6 โมง
10
7 นาที
อืม
นั่งบนรถไฟฟ้าเพิ่งกลับถึงบ้าน
จ้ะ
แล้วก็ 2 ทุ่ม 7 นาที
อืม
ก่อนหลับก่อนนอนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็คำนวณเวลาไปแล้ว
ครับผม
ทุกวันนะครับทุกวัน
อืมโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมแสดงความยินดีถึงลูกค้าท่านนี้นะครับ
ครับ รู้ไหม โทรไปตอนที่เราโทรไปเขาทำงานอยู่
เออๆ
เขาไม่ได้เลิก6 โมงน่าจะเลิกเพิ่งเลิก
อ๋อน่าจะราวๆประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละเขาเลยนัดเราสองทุ่ม
ใช่ ใช่
นะครับ
เขาบอกให้ลาออกจากงานเลยเขาบอกไม่ออกเขาจะทำงานต่อ
เออ <chuckles>
ทุกคนลองคิดดูถ้าได้5 ใบเนี้ย
อา
จะเลิกงานทุ่มหนึ่งไหม
<laughs>
<laughs> ผมโทรไปตอน4 โมง
<chuckles> หลายๆท่านก็คงจะคิดเหมือนเรา4 โมงก็ลุยเลยดิวะ <laughs>
เราอะอยากไปแจกนะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเลิกงานก่อน
เออโอเค
แต่ว่าลูกค้าไม่สะดวกให้เห็นหน้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปมอบเนี่ยเรา
อืม ครับ
ชมบรรยากาศเฉยๆ
ได้บรรยากาศได้เสียงของพี่เขาได้รู้ที่มาที่ไปยืนยันอีกสักครั้งรวมถึงเลขที่ถ้าพี่เขามีแล้วเดี๋ยวจะขอมาให้ในการส่งต่องวดหน้าด้วย
คำถามไม่เห็นหน้าไปทำไม
อะฮะ
เราจะเอาหวยใบนี้กับเงิน30 ล้าน
อืม
ไปให้คุณกิ๊ฟเขาถ่ายรูปเก็บไว้
ครับ
ไม่ได้เอามาลงเพจ
อือฮึ
แต่อยากให้เขาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อา
นั่นคือสิ่งที่เราให้ได้
ครับ
นะครับ
อือฮึ
นอกจากเงิน
อืม
เงินเขาได้อยู่แล้วล่ะรางวัลเขาได้อยู่แล้วแต่ประสบการณ์ที่ถูกรางวัลที่1แบบนี้มันหาที่ไหนไม่ได้เราเลยอยากเอาไปให้ทุกคน
อืม อืม
นะครับ
ก็มันจริงๆมันพลาดแล้วพลาดเลยนะถ้าสมมุติ
ใช่
วันนี้หรือว่าวันไหนๆที่ถูก
พรุ่งนี้บอกว่า
เออ
พี่น็อตอยากถ่ายรูปกับหวยหน่อยไม่ได้แล้วนะ
คนละเรื่องแล้ว <chuckles>
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปขึ้นแล้วนะ
ใช่ๆๆอาๆ
ไอกระดาษ5 ใบนี้เนี่ย
อือฮึ
มีเงิน30 ล้านก็ซื้อไม่ได้นะไม่มีขาย
อืม
คุณจะต้องถูกเท่านั้น นะครับ
อือฮึอะขอคนละแชร์นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับลูกค้าลอตเตอรี่พลัสในงวดนี้ทั้งหมด8ใบ
โอ้โหแล้วชุดเรียงเลยว่ะ
ยังไงฮะ
เนี่ย
ขอส่องหน่อยขอส่องหน่อย
ชุดที่01 02 03
เออ เออ
04 05
อา
นี่เรียงชุดมาเลยเนี่ย
ฮะ
โอ้งวดที่เดียวกันด้วย
เนี่ย
อุ้ยนี่ชุดเดียวกันมาเลยนี่
นี่ถ้าสมัยก่อนมันมีแบบมีตรงชุดตรงอะไรมันมีแจ็คพอตเพิ่มอีกนะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
อ๋อสมัยนี้ไม่มีละ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้คือใบละ6 ล้านแน่นอน นะครับ
โอเค
นับไปนับมาหายทำไงวะ
เฮ้ยมันจะหายไปได้ไงเราอยู่ตรงนี้แหละหลายๆท่านก็ชมนะครับในเรื่องของได้เงินไวมากได้เงินไวมากได้เงินไวมาก
คนที่บอกว่าได้เงินไวแสดงว่าถูก
ใช่
ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยด้วยนะวันนี้นะ วันนี้ก็คลึกคลื้น
ฮะ
ก็เป็นวันก่อนตรุษจีน
ครับ
พรุ่งนี้ตรุษจีนเนาะ ถูกหวยกัน อันนี้เขาอะไรวะเนี่ย นี่หนังสือ สื่อติวหนังสือติว
ตอนนี้มอราม
เมื่อก่อนผมจะมาเดินหน้ารามมาแบบหาขนมจีนกินมาหาเสื้อผ้าถูกๆใส่
ก็พรุ่งนี้ติดตาม Live สดได้อีกที่หนึ่งก็คือจังหวัดอะไรครับพี่
นครราชสีมาครับ
งวดนี้ถือว่า complete นะสองท่านก็อนุญาตให้เรา
อนุญาตให้เราไปหา
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ขอเถอะครับขอให้ไปหา ไหนๆถูกรางวัลกับผมสักทีเจอหน้าสักครั้งหนึ่ง
พรุ่งนี้อยากให้ติดตามลูกค้าอีกท่านหนึ่งตอนแรกก็ดูเขินๆแต่พอละลายกันไปแล้วคุยกันมากขึ้นเหมือนแกจะเริ่มบันเทิงกับเรา อยากให้ติดตาม Live นะ
พรุ่งนี้จะได้พบบรรยากาศบันเทิงบันเทิงอบอุ่นอบอุ่นแบบที่ไม่ได้เห็นกันมานาน
หายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวมีบันเทิงกัน
สไตล์ลอตเตอรี่พลัส
เห็นว่าข้อมูลลูกค้าพรุ่งนี้ก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกกะว่าจะบวช <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ตัดสินใจ
อนุโมทนาบุญด้วย
<laughs> ครับตอนนี้ไม่รู้ตัดสินใจยังไงแล้วนะ
ไม่รู้แต่ตอนที่โทรไปเนี่ยกินข้าวกับลูกกินข้าวกับแม่อยู่
ครับผม
แม่ตำส้มตำให้กินอยู่ น่ารักดีครับ แม่ก็แบบ แม่ละล่ำละลักเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
ใช่ใช่แต่ตัวพี่เขาใน Live สดเนี่ยเขาสะอื้นออกมาให้ได้ยินแล้วนะ ก็ไม่น่ารอดร้องแน่
แกคงไม่คิดอ่ะ
ๆ
แล้วซื้อทำไม
นะ ก็ส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่าก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดไม่ได้ฝันเพราะว่า ก็คืออัตราส่วนมันก็ยากจริงๆแหละ
ยากจริงๆแหละ
แต่อย่าคิดแบบนั้นเลยเพราะว่าโอกาสมันไม่เข้าใครออกใครอ่ะ
คุณไม่รู้หรอกว่า สมมุติว่าคนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคุณไม่รู้หรอกว่าอดีตคุณทำบุญอะไรมาบ้าง
ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเมื่อวานเราอาจจะใช้หมดไปแล้วก็ได้ <laughs> วันนี้ขอ return มาแบบ ฟ้ามีตา
เรื่องแบบนี้มันของใครของมันนะคนจะถูกก็ถูก ผมบอกงี้เลยผมจับรางวัลที่หนึ่งมาเยอะมาก คนจะถูกก็ถูก
ซึ่งเคสของพรุ่งนี้ลูกค้าเราก็ซื้อกับเราครั้งแรกนะ
ใช่
วันนี้แพ็คคู่เลยซื้อครั้งแรก
แพ็คคู่เลยแพ็คคู่เลย
โหดจัดเลยเรื่องนี้โหดจัดเลย
สุด
เหมือนมันผมถือว่ามันเป็นโชคชะตาอย่างหนึ่งนะ ถ้า
ๆส่วนใหญ่เวลาถูกลูกค้าจะถูกคล้ายๆกัน เขาจะ story ใกล้ๆกันเหมือนเราเตรียมอ่ะ
แต่จริงๆมันคือมันฟ้ามันลิขิตมาแบบนี้แล้วจริงๆอ่ะ
นี่ไม่ใช่ลูกค้านี่ไม่ใช่ลูกค้า
ไม่ใช่น่าจะ
ไอ้รางวัลที่หนึ่งไอ้พี่จะ
อุ้ย
เริ่มมีคนเห็นแล้ว
มีเดี๋ยวให้
ไม่เห็นหน้าลูกค้าไม่ได้นะ
โอเคอันนี้ไกลอยู่
บรรยากาศได้บรรยากาศได้
<laughs> ตอนนี้ก็คาดว่าเราน่าจะมาถึงแล้วเดี๋ยวเราลงไปเสพบรรยากาศความกรี๊ดกราด
ทิ้งตรงนี้เลยทิ้งตรงนี้แล้วทิ้งเราตรงนี้เลย
ท่านนี้หรือเปล่าผมจะได้หลบกล้อง
ใช่
ใช่นะโอเคพี่โน้ตรบกวนเปิดประตูให้หน่อยครับถอยลง
สวัสดีครับ
โอเค
อันไหนคุณกิ๊ฟ อันนี้เพิ่งเลิกงาน โอ้โหนี่เดี๋ยวผมขอที่ตรงนี้เลย
ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าลูกค้าไม่ประสงค์ออก
ไม่สะดวกเห็นหน้านะ
ไม่ออกสื่อไม่เป็นไรครับเราไม่เคยบังคับหรือว่าใดๆอยู่แล้วตอนนี้ก็
ก็นี่เป็นซอยเปลี่ยวๆ
บรรยากาศ นี่
เป็นซอยเปลี่ยวๆเงียบเหงาเงียบเหงา
<laughs> โอเคตอนนี้ตะกี้ลูกค้าบอกว่าอะไร
ลูกค้าไปขออนุญาตนิติแป๊บนึง
โอ้ โหเรียบร้อยมากเลย ถ้าเป็นเรานะ <laughs> ตุ้มเมงตุ้มเมงตุ้มเมง <laughs> นี่เขาไปขออนุญาตนิตินะแบบโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราอาจจะใช้เสียงกันแบบ พอประมาณนึงแล้วกัน
เบาๆหน่อยเบาๆ
โอเคหลายท่านคุณหนูน้ำนะครับบอกว่าอยากเจอพี่น็อตบ้างนะคะ
แล้วคันอื่นไม่ตามมาเหรอ
น่าจะติดไฟแดงอยู่เมื่อกี้พี่
โอ้ มาแล้ว
ถ้าอยากเจอก็งวดหน้าติดไว้สักคนละใบสองใบนั่นแหละเราไม่รู้หรอกว่าช่วงเวลาไหนจะได้เจอกันแต่ว่ามันมีโอกาสก็
ใช่
ใช้ซะนะครับ คุณพัทบอกว่าอุ่นใจ อ๋อลุ้นใจโอเค ขอบคุณคุณไทเกอร์นะฮะร่วมแสดงความยินดีนะครับกับลูกค้าในงวดนี้ จุกรูจุกรูโอเคลูกค้าไม่ให้เห็นหน้าเด้อ เดี๋ยวพี่จะเช็คคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ใครได้รับเงินรางวัลกันเท่าไหร่กันบ้างในงวดนี้แล้วก็กี่ใบ
แล้วมันไปจอดกันทำไมตรงนู้น
คอมเมนต์ให้เราอิจฉากันได้นะจ๊ะ ผมมาไม่ได้ถูกมาหลายงวดมากแล้ว
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ทีละอย่างไม่ต้องรีบยิ่งรีบยิ่งช้า
โอเค
อุ้ย
ตรงนี้บนถนนข้างล่างโอเค
อ่ะ ขยับเข้ามาหน่อยก็ได้ไหม
ได้
นี่
เขาไปขออนุญาตยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
ขอตั้งตรงนี้
สวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งมาเลย ยกเข้ามาเลย
อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อันนี้ผมไม่เห็นหน้านะครับ
เพื่ อความ safety เชิญเลยเชิญเลยเข้ามาด้วยกันเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อันนี้หรือเปล่าที่ซื้อไว้
ใช่ค่ะ
อันนี้แฟนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เพื่อน คนที่กรี๊ดอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ขอโทษนะทำงานอะไร
ทำงานร้านหนังสือกฎหมายเป็น
อ๋อตรงแผงๆอะไรตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะเป็นหนังสือกฎ เกี่ยวกับกฎหมายโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
แล้วทำไมไม่เลิกงาน มันยังไม่ถึงเวลา วันนี้ได้โอไหม อ่ะถือไว้ก่อน5 ใบ
อันนี้ เดี๋ยว
เมื่อเช้าซื้อกี่บาท
เดี๋ยวจะไปติดไหมลูกค้า เมื่อเช้าไม่ได้ซื้อเลย
ซื้ออะไรครับ
ซื้อตัวไหน ซื้อตั้งแต่เนิ่นๆเลยก่อน
อ๋อซื้อนานแล้ว
ซื้อแบบไม่ได้คิดอะไรเลย
ขออนุญาตติดไมค์นะคะ
รู้ไหมครับว่าเงิน30 ล้านน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
เอานี่ไหมผม
มา
ลองยกดู ลองยกดู ยกไม่ไหวผมไม่ให้นะ
หนัก
ต้องไหวละต้องไหวละอ่ะผมถือโทรศัพท์ให้ไหมสองมือไหมสองมือไหมเอาให้ได้เอาให้ได้เดี๋ยวผมถือให้นะ
มาผมช่วย
ค่ะพี่
1 2 3
มันหนักจริงอ่ะ30 โลครับ
อ่ะเรียงเงินให้พี่หน่อย
เชิญมาเชิญมาเชิญมา เดี๋ยวอยากให้ถ่ายภาพยังไงบอกได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะได้
ครับ
จิลิเข้าไปเลยจิลิเข้าไปเลยไปอยู่เป็นเพื่อนลูกค้าหน่อย
รู้สึกไงครับตอนนี้
ตื่นเต้น
โอเค อ่ะพอแล้ว
อันนี้เพื่อน
บังลูกค้าหมดแล้วออกมา
บังลูกค้าหมดแล้วคิด
มาหนู
เป็นเพื่อนสนิทค่ะเพื่อนที่แนะนำ
มานี่มานี่มานี่โทษทีโทษที
เพื่อนที่
เลย
ไม่เป็นไรจิลิอยู่ที่เดิมจิลิอยู่ที่เดิมเนี่ยเพื่อนเชิญเชิญเชิญข้างในเลย
แนะนำเลย
มานี่เร็ว
เชิญข้างเพื่อนโอเค
อืม
ที่ทำงานเขารู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อไม่
แล้วตอนที่กรี
แล้วอั้นอยู่ยังไงตอนนั้น
อยู่สองคนที่ได้ยินเสียงก็กรี๊ดกันอยู่สองคนนะคะ
ตอนผมโทรไปรู้สึกไง
แล้วกรีแล้ว
<chuckles> สั่นหมดเลย <chuckles>
ตอนรู้ว่าเป็นผมเนี่ย คิดว่าไหมว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่คิดตอนแรกล้างจานอยู่ในครัวใช่ไหมคะ
ครับ
พอออกมาก็คือคนนี้เช็คเสร็จแล้วแต่คนนี้ยังไม่เช็คจำไม่ได้ว่าซื้ออะไรด้วยซ้ำแล้วพอมาเช็คค่ะ
แล้วเบอร์ที่ให้ก็ผิดไม่เปิดเครื่อง
สุดยอดเลย
<chuckles> แล้วพอเช็ค ตอนแรกเอ๊ะมันของงวดที่แล้วหรือเปล่าไม่ใช่
ลองถือดู
จากนั้น
ก้อนละโล
โอ้ยเร็ว
จับเลยเพื่อนก็จับด้วยเพื่อนมีส่วนนะเนี่ย
เลยจับเลย เพื่อนมีส่วนนะเนี่ย
ใช่ไหม เพื่อนมีส่วนความสำเร็จนี้นะเนี่ย
รู้ไหมผมทำไมถึงเอามาให้ทั้งที่ไม่อยากให้เห็นหน้า
ค่ะ
ผมอยากให้คุณกิ๊ฟถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
อืม
ไม่ใช่ว่าคนเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันบ่อยๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้จับเงินกันบ่อยๆมา
ถ่ายหน่อย
เดี๋ยวผมให้น้องถ่ายรูปให้ ขอ
ถ่ายเลย
เดี๋ยวเอากล้องส่วนตัวไหมครับเดี๋ยวให้ทีมงานจัดการให้ครับ
ถ่ายเก็บไว้ไหมครับ
อ่ะกล้องเธอตัว
เก็บเฉยๆไม่ต้องลงก็ได้ครับ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงหมายถึงว่าถ่ายเก็บกันไว้เอง
อ่ะได้ค่ะ อ่าได้
ไม่เก็บกันหน่อยเหรอ
<laughs>
เกิดวันหนึ่งอยากจะประกาศก็
เหยียบไปครับเหยียบไป เหยียบไปเหยียบไปโอเค เดี๋ยวผมถือให้ก่อน
แป๊บนึงนะครับ
อันนี้กะจะบอกไหมกะจะบอกใครไหม
จะบอกครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะ <chuckles>
พร้อมครับ กล้องมือถือนะครับ
เดี๋ยวผมถือให้ วางโทรศัพท์ก่อนครับ เกะกะ โอเค นี่ขยำเป็นกระดาษทิชชู่เลยนะ
<chuckles> ตื่นเต้น
ใบละ6 ล้านนะฝั่งนู้นนะใช้มือนั่นแหละ โอเค
ครับกล้องมือถือครับ3 2 1
โอเคลูกค้าตอนนี้ ด้านหลังที่มอบเงินรางวัลนะครับ ก็ลูกค้า หัวเราะปนน้ำตา
เดี๋ยวกล้องผมครับ
หัวเราะไปด้วยมีน้ำตาไปด้วย แก ดีใจมากครับ ซึ่งแกก็ เป็นคนทำงานอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ
ขอถ่ายรูป
กฎหมายอยู่แถวนี้เนี่ยแหละฮะ
เป็นใบให้พี่เก็บไว้ได้ไหม
ได้
แล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้เลิกงาน
มาถ่ายสองสามคน
สามคนเลยเดี๋ยวผมอยู่ตรงกลาง ขออยู่ตรงกลาง ขอแทรกหน่อย
เขาก็ยังทำงานจนถึง1 ทุ่มนะครับ แล้วก็นัดเจอกัน2 ทุ่มในวันนี้ครับลูกค้า
โอเคครับ
คุณสู้เมื่อไหร่จะเป็นเรา
อันนี้ผมคืนโทรศัพท์ให้นะ
ขอบคุณค่ะ
และเข้าแอปธนาคาร
อันนี้แอปตัวนี้ค่ะเป็นโทรศัพท์
ถ่ายวิดีโอหน้าเขาไว้ ถ่ายวิดีโอหน้าเขาไว้
โอเคตอนนี้ลูกค้ากำลังตรวจเงินนะครับ
ชัด
ในบัญชีตนเองนะครับ ว้าว เป็นไงรู้สึกไง
รู้สึกยังไงอยู่
โอ้ย
อุ๊ย
ดีใจมาก
มีเงินอยู่3,000เองเหรอ
ใช่
อันเนี้ยมันไม่ใช่ของจริง แต่อันเนี้ยของจริง
โอ้โหแต่เลขสวยนะ ตอนแรก 3,000 ตอนนี้กลายเป็น 30 กับอีก3,000
3,000
ทั้งเดือนเหลืออยู่3,000เลยจริง
จริง เอาละมีแผนจะทำอะไรไหมครับ
ๆ มีแผนจะเอาไปใช้หนี้ให้พ่อแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็ทำบ้าน ที่ต่างจังหวัด เพราะว่าต่างเป็นคนต่างถิ่นคนสุราษฎร์คนใต้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่าให้ใครยืม
ใช่ไม่ใครยืมแล้วก็
เงินของเรา
แล้วก็ว่าจะเอาไปทำศาลาวัดของคุณพ่อ
สารวัตร
ศาลาของวัด ใช่
ครับ ยินดีด้วยครับ ขอของรางวัล อันนี้จิตลิศ
ระวังเตะกล้องนะครับ
อันนี้เอาไว้ตั้งที่บ้านครับ ไอตัวนี้ไอตัวนี้ ไอตัวนี้
น่ารักจัง
ถ้าตั้งที่ตั้งบ้านไหนเนี่ย คือถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ถ้าไม่ถูกไม่ได้ หรือจะเอาตัวนี้
ฮะ ตัวนี้ก็
ตัวนี้ต้องเลี้ยงข้าวมันด้วยนะ ครับ ขอ ของรางวัลของ
ของเพื่อนของเพื่อน
ของเพื่อนของเพื่อน
อยู่ไหนจ๊ะ อันไหน
แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อครับ เอาไว้ใส่เดินที่สุราษฎร์
ขอบคุณค่ะ
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง อ่ะพี่ฝากเก็บลอตเตอรี่หน่อย
อุ้ยใส่พอดีเป๊ะ
ก็นี่ก็ยังงุบงิบงุบงิบกันอยู่
<laughs>
ตื่นเต้นยังไม่หาย
ไม่เวลาถูกรางวัลอะไรอย่างนี้
คนนี้ตื่นเต้นกว่าหนู
เป็นใครก็ต้องตื่นเต้นนะ
คือยังนั่งงงอยู่เลยว่าเอ้ยนี่ถูกเหรอ คือถูกเหรอคนนี้ซื้อเขาซื้ออันนี้มาโดยตลอดเลย
ครับ
หนู
อ๋อซื้อตลอดเลย
หนูเพิ่งเคยดาวน์โหลดครั้งแรกซื้อครั้งแรก
เสร็จแล้ว
<laughs>
ฝันว่ายังไง
อ๋อฝันแบบนอนแบบสลึมสลืออะค่ะก็มีผู้ชายมาเป่าหูบอกเลข3ตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาจำได้ แล้วก็จำได้ว่าเพื่อนอะแนะนำบอกว่าให้ดาวน์โหลดแอปนี้
ครับ
แล้วก็ซื้อแล้วก็พอกดเลขปุ๊บมันมี5ใบก็เลยแบบเออเดือนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วลงทุนสักหน่อยดีกว่า500เอาเลยแต่
แสดงว่าตอนนั้นเหลือ 3,500
<laughs> แล้วก็พอซื้อปุ๊บก็รู้สึกเสียดาย500เพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยจะมีจะใช้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอา500ไปเอา30 ล้านกลับ
<laughs> แล้วก็คือแบบ จากนั้นก็ไม่ได้เช็คเบอร์ออกก็ไม่ได้เช็คไม่อะไรก็นั่งกินข้าวนั่งทานข้าวอยู่ข้างในกับล้างจาน
ครับ
ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ได้มานั่งเช็คมานั่งตรวจด้วยก็คิดอยู่แล้วว่าตัวเองไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม
<chuckles> แต่พอไปตรวจแล้วก็ยังอึ้งอยู่พอได้ยินเสียงพี่น็อตก็แบบกรี๊ดเลย <chuckles>
เปลี่ยนเบอร์ให้ถูกหรือยัง เบอร์โทรศัพท์ในแอปอ่ะ
ไปเปลี่ยนด้วยนะ
ไปเปลี่ยนด้วยนะเบอร์
<laughs>
ไปเปลี่ยนด้วยนะ
มันผิด
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าถูกอีกทำยังไงเล่าก็ต้องเปลี่ยนให้มันถูกต้องนะ
ได้ได้ค่ะได้
แล้วก็เงินเนี้ย30
โอเค
ล้านเนี่ย เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวผมให้เซ็นเอกสารไว้
ได้ค่ะ
สามารถ declare ภาษีกับสรรพากรได้เลย
โอเคได้ค่ะ
ครับผม
มีเลขส่งต่อไหมคะ
มีเลขส่งต่อไหม หมายถึง ขอ2ตัวให้คนงวดหน้า
งวดหน้างวดหน้า
อาศัยดวงหน่อย
<laughs>
เลขที่ชอบ
ชอบอะชอบเลข10ค่ะ
10
อืม โอเค
โอเคครับ
อ่ะเชิญครับนี่
อันนี้ให้เซ็นดิไม่ใช่หน้าที่พี่
โอเคนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน
ไปให้ลูกค้าเซ็น
10นะคะ 10ไม่ใช่หนูชอบ
นั่นเหรอ
ของขวัญให้ลูกค้า
พี่เขาชอบแต่ว่าพี่เขาบอก
ให้ลูกค้าเพื่อนหรือเปล่า
10นะงวดหน้านะคะสู้ๆนะ
เดี๋ยวส่งมา
Happy so much เออ
คุณอะไรครับ
ยูริ
คุณยูริ เดี๋ยวผมติดต่อคุณกิ๊ฟแล้วเดี๋ยวผมส่งของขวัญมาให้ ที่อุตส่าห์แนะนำเพื่อนให้
อืม
อันนี้ของลูกค้าครับ อันนี้เสื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอเป็นรางวัลที่1นะของเธอ <chuckles> ขอปากกาหน่อยได้ไหม
ปากกา
อันนี้เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังครับหรือว่าเพิ่งทำงาน
เป็นตรงไหน เป็นมาประมาณจะ3ปีแล้วค่ะมารู้จักกันที่ทำงาน
อ๋อ โอเค
จะเลิกคบวันนี้เลยไหมครับ
อุ๊ย
นุ้ย
อยากให้เห็นหน้าจัง
ไม่ไม่
<laughs> ตาวาวเลยนะไม่ได้เหรอ
เป็นตรงไหนคะ
อยากให้เห็นหน้าจัง อย่างนี้เลย
พูดดีๆนะ
อย่างนี้เลยอ่ะ
โนโนนะ
ลูกมันรอส่งพร้อมของพี่นะเพราะว่าฟิล์มมันพังหมดแล้ว
ทำไม เวน ปีใหม่ปิดได้เลยเปลี่ยนอยู่ไหนปีใหม่
เรียบร้อยค่ะ
ไปเอามา
3,200
เอา
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วให้ลูกค้าไว้ไหม แล้วเซ็นแล้วเอากลับ
อือ
หน้าที่โคโปป่ะวะ
<chuckles>
อันนี้ครับ อันนี้เป็นเอกสาร อันนี้นะครับ อันนี้คือลงบันทึกประจำวันนะครับผม ส่วนนี้เป็นเอกสารที่สัญญาว่าจ้างประชาสัมพันธ์ในการถ่ายคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมเรามีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ปกติเราจะเอาแฟ้มให้ลูกค้าเลย
อันนี้เป็นเอกสารที่เราเสียภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในการถูกลอตเตอรี่ในครั้งนี้ผม
อันนี้
โอเค
คอปเตอร์นะครับยินดีด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยินดีนะครับ
อันนี้ของเราเหรอ
ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ
ใช่ครับอันนี้ฝั่งนี้ครับ
เหมือนที่ทุกคนรู้เลย
อันนี้ฝั่งนี้ไม่เซ็นใช่ไหมครับ
อยากมีจิ๊บลิฟไว้ในครอบครองเหมือนกันเนาะ
รบกวนขอ นิดหนึ่งครับ ตัวนี้
ดูสิลุงคนเนี้ย
ใช่ครับกับอันนี้ครับ ตัวนี้ครับ
อ่ะ
แต่งวดนี้เขาไม่ได้หยิบให้นะลูกค้าเลือกเอง
ครับ
อย่าเศร้าค่ะ เงินโชว์ของจริงไหมของจริงครับผม
โอเคตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ
เงินนี้ของจริงนี่เบิกมาจากธนาคาร
อันนี้ครับเลยใช่ครับ
ใช่
ฮะ
ลูกค้าใน Live ถาม เงินที่โชว์นี้ของจริงไหมครับ
จริงต้องจริงครับลูกค้า
ครับยินดีด้วยนะ
นี่ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ไม่ได้นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ฮะ เงินเราทำปลอมไม่ได้นะฮะไปปริ้นออกมาไม่ได้นี่เงินจริงๆนะฮะ และนี่ก็คนถูกจริงๆแต่ให้เห็นหน้าไม่ได้ ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคไม่
ขอบคุณ
มากนะคะ
รบกวนนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมเก็บ
พี่กินน้ำกันไหมคะกินน้ำกันไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรดีกว่า
อา
ไม่เป็นไร
<chuckles> โอเคค่ะ
คนเริ่มเยอะแล้วเข้า
เดี๋ยวกระเลิกเกินไปครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เรารวยเงียบๆขอไมค์คืน
ใช่ อ๋อ
ขออนุญาตค่ะ
เอาในด้านนั้นนะครับขอบคุณครับ
10 นี่ค่ะ
คุณกิ๊ฟคะไม่ขออนุญาตเอาเรื่องราวไปทำคลิปรวยแล้วรวยเลย
โอเคได้โอเคค่ะได้ค่ะอนุญาต
อยากเรียนต่อใช่ไหมคะ เห็นน้องบอกอยากเอาไปเรียนต่อด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ก็คือว่าจะจบปตรีอาจจะจบตรีแล้วก็ว่า
โอเคตอนนี้ก็
พอมีเงินก็คือ
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไป
เรียนสามารถเรียนปตรีโดยไม่ต้องแบบเป็นหนี้
standby ที่เขาใหญ่นะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะฮะ Live สดติดตามหน้าเพจพรุ่งนี้ก็มันอีกพรุ่งนี้มันกว่า
ใช่
เพราะว่าลูกค้าอยากจะเปิดตัว
ตอบปกติ
มีพ่อเป็นไอดอล
แล้วก็อยากจะ
ค่ะ
มีการแบบสนทนาบันเทิง
ขอบคุณมากค่ะ
ในตอนเย็นนะฮะ เรามีนัดกันที่เพจนี้นะกี่โมงเดี๋ยวติดตามหน้าเพจ อ่ะพี่น็อต goodbye ลูกค้า
ไปครับ
Live สดครับ
ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับกรุงเทพวันนี้30 ล้านและเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่โคราชอีก18 ล้าน bye bye เดี๋ยวจะบอกว่าจะไลฟ์กี่โมงไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สิ่งที่เหมือนกันในงวดนี้คือ